พบกับคุณพวงผกาอุดมอริยทรัพย์ครับขอเรียนเชิญครับ คุณพวงผกาครับช่วยช่วยเล่าให้ฟังดูเหมือนไม่ค่อยเป็นอะไรเลยนะฮะ <laughs> ตอนนั่งแต่งหน้าผมก็มีสัมภาษณ์อยู่ผมก็ดูไม่เห็นเป็นอะไรเลยไม่เห็นเหมือนเป็นคนที่มีอาการที่ว่ามาก่อนมีอาการของโรคอะไรบ้างครับ
เอ่อประมาณพศ สามเก้านะคะ ดิฉันเป็นไทรอยด์เป็นพิษค่ะเริ่มแรกนะคะไทรอยด์เป็นพิษก็ทานยามาเรื่อยๆอยู่ต่อมาก็เป็นหัวใจโต
อืม
คุณหมอก็บอกว่าเป็นเพราะสาเหตุเป็นเพราะไทรอยด์ทานยามากนะคะแล้วก็ รักษามาเรื่อยๆต่อมาก็เป็น ตับแข็งค่ะ
อืม
แล้วก็โรคไต อาการเดี๋ยวก็ช็อกเดี๋ยวก็ช็อกเดี๋ยวก็เข้าโรงพยาบาลอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็สุดท้ายมาก็มาเป็นไขข้ออักเสบนะคะ ก็เดินไม่ได้
SLE ใช่ไหมครับใช่ใช่
ไม่ใช่อันมีอีก
มีอีก
เป็นโรคพุ่มพวงครั้งสุดท้ายเลยค่ะครั้งสุดท้ายตัวบวมมากบวมมาก
โอ้โห อ๋อ
ก็ติดต่อทางโรงพยาบาลไปรักษาที่ขอนแก่นรามแล้วก็ศรีนครินทร์
ครับ
ก็รักษาตลอดก็ ทานยาคุณหมอให้ก็ตัวบวมบวมกว่าเก่านะคะเป็นเม็ดสีเหลืองๆนะคะ ก็ทานไม่ได้มันวูบมันร้อนร้อนมาก ค่ะแล้วก็เดินไม่ได้อีก
อืม
ก็คิดว่าชีวิตนี้ก็คงจะหมดสิ้นแล้วค่ะหมดหวังแล้วค่ะ แม้แต่เราเราเราทานยาแก้แพ้เราก็ยังแพ้อีกใช่ไหมคะ
อืม
ไม่รู้จะทานอะไรอีกแล้วก็เลยหันหน้ามาทานยาต้มนะคะยาหม้อนะคะ
อืม
หมอคนนั้นบอกว่าอ่ะดีนะยาต้มหม้อละห้าร้อยสองพันห้าพันนะก็มาต้มทาน
อืม เป็นไงครับ
ก็ ก็ดีแต่ตรงว่ามันขับปัสสาวะออกก่อนนั้นปัสสาวะไม่ออกนะคะ หมอก็ให้ยาทานมาก็ ไปปิดกระปอยนะคะ ก็คิดว่าตายแล้วล่ะชีวิตนี้ก็อยู่แต่ในสวนเพราะไม่ออกไปไหน
แล้วทำไมถึงเจอบิมของเราครับ
พอดีมีวันหนึ่งนะคะ เขาชื่อคุณสุรพงษ์มั้งคะที่ว่าเป็นเพื่อนกับคุณบิ๊กนี่แหละค่ะ
ครับ
หอบน้ำมังคุดไปหอบสินค้าไปว่าผมซื้อมาหมื่นบาทนะเนี่ย
อืม
ผมมาให้คุณนายทดลองดูซิว่าจะเป็นยังไงวะอะไรอ่ะโอ้ยไม่ทานหรอกอาหารเสริมเขาก็เลยถามว่าทำไมถึงไม่ทานเอาคุณหมออยู่ที่ขอนแก่นรามบอกอย่าทานเด็ดขาดห้ามทานนะคะ ทานก็จะอาการที่จะย่ำแย่กว่าเก่าอีกก็เลยไม่ทาน
เพราะเราบวมอยู่แล้ว
ใช่ไม่ทานเขาก็เลยบอกว่า ไหนๆคุณนายก็จะตายแล้วใช่ไหมคะ
คนไหนที่พูดถ้ามาไหมฮะวันนี้
ไม่ได้มาค่ะเป็นเพื่อนกับคุณบิ๊กนี่แหละคุณบิ๊กแต่ไปให้ไปไปแนะนำไปให้ทานนะคะ
แหมพูดจาดีจังเลยนะครับ
ใช่ไหนๆก็จะตายอยู่แล้วทานไปเถอะนะ
อืม
สักครั้งหนึ่งสักครั้งหนึ่งให้ทานให้หน่อยเขาก็บอกอย่างนั้น เราก็มานอนคิดยาอาหารเสริมหรือยาหรือก็กองไว้เป็นน้ำมังคุด มันก็สวยดีนะเราก็เกิดวันเสาร์สีม่วงเออมันก็เข้าท่าดีใช่ไหมคะ
อ่า
นอนเจ็บเจ็บทุกวันนะคะเจ็บปวดคานไปตามตามในห้องนะ
ก็ยังตั้งอยู่
ก็ยังตั้งอยู่ก็เลยเออลองก็นึกถึงคำพูดของเขาว่าเออ ทานสักครั้งดูซิเออก็ลองเออลองมาทานดูซิ
อืม
พอทานวันแรกนะคะดิฉันก็ ถ่ายได้ดี
อืมทานน้ำมังคุดขวดหนึ่งเลยไหมฮะ
ทานค่ะไม่อร่อยค่ะไม่อร่อยก็ดูซีดีของคุณหมอ
อ่า
คุณหมอบอกว่าอร่อยนะคะดูแล้วก็ไม่อร่อยค่ะทำยังไงก็ไม่อร่อยค่ะ
แล้วแล้วแต่ทนบางคนบ้างฮะ
อ่าดิฉันก็เอาไปผสมเอาไปผสมกับ น้ำส้มนะน้ำส้มน้ำส้มคั้น
อ๋อสำคัญ
ค่ะก็เลยทานได้เพราะว่าช่วงนั้นช่วงนั้นทานยาไม่ได้ก็เลยทานแต่น้ำอุ่นแล้วก็เลยติดน้ำอุ่นน้ำมังคุดก็เลยไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ
ครับ
ทานอะไรแต่อุ่นๆอุ่นๆไปหมดเลย ตอนหลังมาก็เลยลอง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 เอาไปแช่ตู้เย็นดูเหมือนเหมือนที่คุณหมอพูดในในซีดี เออก็อร่อยดีก็ทานทานไปก็ติดใจพออาทิตย์แรกตัวก็ยุบลงไม่บวมนะคะไม่บวม
โทษนะครับที่บวมบวมตรงไหนบ้างครับ
บวมหมดหน้าใบหน้าบวมหมดเลยค่ะ แหวนมือก็ใส่แหวนไม่ได้
มือ ฮะ
บวมขนาดนี้เลยบวมมาก
เพชรก็ใส่ไม่ได้บวมมาก
ใส่ไม่ได้ใส่อะไรไม่ได้เลยค่ะเสื้อผ้าก็ใส่เอวยืดอย่างเดียว
ครับ
ไม่ได้เป็นสภาพแบบนี้
ครับ
ทีนี้พวกคนงานอะไรเขาก็บอกโอ้ยคุณนายทำไมยุบลงนะดีนะเราก็ถามแล้วก็ได้ไม่ได้เจอแบบนี้นะคะเจอแต่คนงานวันวันหนึ่งค่ะเป็นไงเราก็ถามว่าดีไหมคุณนายดีไหมดีไหมใกล้จะตายที่จะอยู่ก็ถามเขาว่าโอ้รอดขักๆได้ขับคุณนายโบตายดอกครับประสัน
อืม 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 อ่า อ๋ออยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่นครพนมค่ะ
อ๋อนครพนม
เขาก็เลยบอกว่าคุณนายกินต่อเลยเด้อคือสิดีอยู่ดอกยาตัวนี้ว่าสัน
อืม
ก็เลย
กินต่อไป
ทานก็ทานมาเรื่อยๆทานมาจนกระทั่งพอเข้าเดือน อาทิตย์ที่เจ็ดนะคะ ทีนี้ปวดค่ะปวด ปวดมาก
ปวดไหนฮะเข่าตามตัว
ปวด จากตรงนี้ไม่ปวดแล้วนะคะมันจะลงมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม
อยู่ตรงนี้แล้วก็ฝ่าเท้าไอ้ตัวตัวชานี่ก็หายนะคะชาชามากหาย ปวดมากก็นึกถึงอาจารย์อะไรชื่ออะไรมิถุนาเหรอคะมีไหมคุณมิถุนา
มีครับ ครับ
คุณมิถุนาบอกว่าถ้าปวดมากอัดเข้าไปเลยสี่เม็ด นะคะ
แคปซูล
แคปซูลแล้วก็ไอ้ไขข้อ
ครับ ครับ
ค่ะอัดไปสี่เม็ดอย่างละสี่เม็ดกินเหมือนขนมเลยค่ะ
อืม เป็นยังไงครับผลที่ได้
แล้วก็น้ำมังคุดวันละสองขวดเลยทีนี้
อ๋อสองเลยจากหนึ่งขวด
อร่อยมาก จากหนึ่งขวดอร่อยมากค่ะ
โอ้โหเต็มเต็มที่เลยครับ
เป็นไงก็เป็นกันแล้วว่าชีวิตนี้ตายไหนไหนไหนๆก็ วัดดวงไปเลยใช่ไหมคะ ก็ผลปรากฏว่าในสภาพที่เห็นนี่แหละค่ะแข็งแรงขึ้นเยอะ
อืม
สองเดือนครึ่งค่ะ แล้วก็ไปตรวจเลือด ปกติทุกอย่างค่ะคุณหมอ ค่ะ
อืม
ขอขอบคุณค่ะ นะคะ ขอกราบขอบพระคุณ ท่านด็อกเตอร์นะคะที่ได้วิจัยไอ้ตัวนี้ออกมาเพราะวันนี้ฉันได้เกิดมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ
อืม <laughs> เป็นกำลังใจให้นะครับจากวันที่เริ่มทานมังคุดถึงวันนี้กี่กี่วันแล้วฮะ
ค่ะ สองเดือนครึ่งค่ะ
สองเดือนครึ่ง
ใช่ค่ะ
คนคนที่บ้านนี่ทักมีความสุขมากขึ้น
มีความสุขมากค่ะลูกก็สบายใจลูกก็ไม่ต้องไปเยี่ยมเราอีกแล้ว
ฮะ
ไม่งั้นก็จะขาดงาน
สวยขึ้น
อะค่ะมีแต่คนชมว่าผิวสวยค่ะ
อ่าผิวสวยหน้าใสได้ไหมครับ
ใช้เซเว่นแล้วค่ะอยากตอนนี้
อาจารย์
ตอนนี้สุขภาพดีแล้วก็อยากจะสวยนะคะ
ตกลงอยู่ใช่ไหมครับไม่ไม่ไปไหนแล้วใช่ไหมไม่ตายแล้วนะฮะอยู่แน่นอน
ไม่ตายแล้วค่ะไม่ตายยกเว้นยกเว้นอย่างเดียวคืออุบัติเหตุตอนนี้ก็บอกได้ทุกคนว่า ไม่ตายแล้วมีมีของดีทานแล้วนะคะ
อืม โอเคครับอาจารย์ช่วยนะครับที่บ้านนะครับ
ค่ะ
ไทรอยด์เป็นพิษนี่ก็เป็นโรคเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันนะคะ ทีนี้ไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยมันจะหลั่งสารตัวหนึ่งออกมาซึ่งจะทำให้ หัวใจเนี่ยทำงานหนักขึ้นอันนี้ก็เลยทำให้หัวใจโตนะคะค่ะใจสั่นผับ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 อะไรเงี้ยนะคะ
อืม
แล้วก็ยาที่กินเนี่ยคือยาทุกอย่างเนี่ย มันถูกทำลายที่ตับแล้วก็ขับออกทางไต เพราะฉะนั้นถ้าเรากินเยอะๆเนี่ยตับมันก็ทำงานเยอะไตมันก็ทำงานเยอะเพราะฉะนั้นวันหนึ่งมันก็บกพร่องขึ้นมาได้ใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าเรากินเยอะ แล้วมีโรคอะไรอีกนะปวดข้อปวดข้อก็เป็นอาจเป็นผลจาก SLE นะคะเพราะ SLE นี่ก็จะปวดมากๆเลย
ครับ โรคตับแข็ง
SLE นี่ก็เกิดจาก ตับแข็งนี่อาจจะเป็นเพราะว่าตับทำงานเยอะเพราะกินยาแล้วยาที่ทำให้ที่บอกว่าบวมทั้งตัว ก็เป็นสเตียรอยด์เพราะสเตียรอยด์กินเข้าไปแล้วจะบวมนะคะ
อืม
ซึ่งพวกนี้มันก็มีอันตรายทั้งนั้นน่ะนะคะ แล้วก็ ตะกี้เป็นเป็นอะไรอีกนะ ที่บอกว่า
หัวใจโตครับอาจารย์
หัวใจโตอันนั้นเป็นเหตุมาจากไทรอยด์เป็นพิษอะนะคะ ที่ทำให้หัวใจโต
มีไหมฮะ
ค่ะ
โรคที่เป็นมีไหมครับ
มีค่ะ
ปวดข้อนี่ก็น่าจะเป็นผลพวงมาจาก SLE เพราะว่ามันมันเป็นสาเหตุมาจากอันเดียวกันคือเป็น autoimmune disease คือเกี่ยวกับโรคภูมิคุ้มกันของตัวเองเยอะเกินไป
อ๋อ เห็นเห็นว่ามีฉีดสเตียรอยด์แล้วใช่ไหมครับ
ฉีดแล้วค่ะ
ค่ะ
ฉีดก่อนหน้านี้ครับอาจารย์
ฉีด
อ๋อฉีดเข้าข้อ
ฉีดเข้าข้อเข้าตรง
ค่ะ
ฮะ
นี้ตรงนี้
ฉีดไปกี่ครั้งคะ
เกือบสิบครั้งค่ะ
เกือบสิบครั้งที่หัวไหล่เนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะ
โห
ธรรมดาครั้งสองครั้งนี่ก็แย่ใช่ไหมฮะอาจารย์
ก่อนกินยา คือคือโดยปกติเนี่ยนะคะหมอจะฉีดไม่เกินสามครั้งอะนะคะ แต่ละแต่ละจุดอะนะคะ
ฝ่าเท้าก็ฉีด
ฮะ โอ้โห ถ้าอย่างนี้ก็ไม่แปลกใจว่าทำไมถึงบวมอะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือยาสเตียรอยด์ที่ให้กินน่ะ บอกว่าเม็ดสีเหลืองใช่ไหมคะ เข้าใจว่าเป็น น่าจะเป็นเด็กซ่าเมทาโซนกินวันละกี่ครั้ง
สามค่ะ
สามครั้งถ้าสามครั้งคงไม่ใช่เด็กซ่าอาจจะเป็นเพรดนิโซโลน เพราะเด็กซ่าจะกินวันละหนึ่งหรือสองครั้งเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเพรดนิโซโลนเนี่ยทำให้บวมได้เยอะ ปกติเขาจะเปลี่ยนมาใช้เด็กซ่าเพราะมันจะบวมน้อยลงนะฮะ อันนี้ก็ เข้าใจว่าถ้า SLE นี่ก็คือภูมิตัวเองออกมาต้านทุกสิ่งทุกอย่างต้านตัวเองอะนะคะ แล้วแต่ว่ามันจะต้านที่ไหนบางคนต้านที่ผิวหนังก็ออกมาเป็นผื่นบางคนต้านที่ ไตก็เป็นโรคเกี่ยวกับไตแล้วแต่ว่ามันจะไปที่ไหนนะคะ ถ้าผลิตภัณฑ์ช่วยให้ดีขึ้นอย่างนี้ก็แปลว่าผลิตภัณฑ์ไปทำให้ร่างกายปรับสภาพภูมิคุ้มกันของตัวเองขึ้นมาอยู่ในสภาวะที่ปกติ
ตอนนี้สเตียรอยด์ไม่ต้องฉีดใช่ไหมครับ
ไม่ได้ใช้ยาของไม่ไม่ได้
ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ
โอ้โ
ใช้แล้วค่ะ
นับว่าเป็นโชคอย่างใหญ่หลวงเลยค่ะ
ห ครับ ครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ
เพราะว่าถ้าใช้สเตียรอยด์เยอะๆเนี่ยนะคะมันจะติดเชื้อได้ง่ายจะติดเชื้อได้ง่ายมากๆเลยเพราะมันไปกดภูมิคุ้มกันของเรานะแต่ผลิตภัณฑ์บิมนี้มันไปปรับให้ภูมิคุ้มกันอยู่ในสภาพปกติหรือสภาพสมดุลเท่านั้นนะคะ
ค่ะคุณหมอคะขอถามอีกคำหนึ่งค่ะ ตอนนี้ทานครั้งละสามเม็ดถึงสี่เม็ดนะคะ แล้วจะ ขนาดไหนอีกกี่เดือนคะถึงจะให้ลดลงนะคะ
วันละกี่ครั้ง
สามค่ะ
ก็
สามครั้ง
กินวันละเก้าเม็ด
คะวันละเก้าเม็ดค่ะ
ใช่ไหมตอน่นี้วันละเก้าเม็ด ก็ลองลดลงไปลองค่อยๆลดนะครับจะลดพรวดเลยนะฮะ
แต่น้ำมังคุดไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ผมว่า
สองขวดต่อวันฮะอาจารย์
<laughs> ถ้าถ้ามีสตังค์นะดูดูถ้าทางจะมีสตังค์เยอะก็ไม่เป็นไร <laughs> ช่วยชาวสวน <laughs> คือคืออย่างนี้ครับคือการปรับระดับภูมิคุ้มกัน ในร่างกายของเราให้สมดุลเมื่อมันสมดุลแล้วเนี่ยเราก็อาจจะค่อยๆลดลงนะฮะค่อยๆลดลงได้แต่อย่าลดพรวด นะอย่าลดพรวดค่อยๆลดลงไปนะครับผมผมคิดว่าในที่สุดเนี่ยมันอาจจะมาลงอยู่ที่แคปซูล
อืมอย่างเดียวครับ
หนึ่งสองแคปซูลสี่แคปซูลต่อวันมันน่าจะลงมาได้
ครับ
แต่ทั้งนี้มันก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับซึ่งไม่เหมือนกัน ก็ลดไปครับเมื่อมันลดไปแล้วมันมีอาการไม่ค่อยดีก็ขยับขึ้นมาใหม่นะแต่ว่าแนวโน้มก็คือเราต้องพยายามลดลงไปนะฮะครับ
ครับครับวันนี้ครับ
แต่ทั้งหมดเนี่ยถึงจะกินมากกินน้อยลดไม่ลดก็แล้วแต่มันไม่มีผลข้างเคียงกับร่างกายของเราแน่นอนนะครับในในตรงนี้ก็ขอให้มั่นใจได้ว่ากินนานเท่าไหร่กินสิบปีกินร้อยปีมีอายุถึงสองร้อยปีอันตรายผลข้างเคียงไม่มีเลยแม้แต่นิดเดียวครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณครับคุณพงศ์กาอุดมอริยทรัพย์มากครับที่มาแชร์ประสบการณ์พวกเราในวันนี้ครับ